คือประยุทธ์เนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์บุคคลและผู้นำที่มีสติปัญญาแกมีภาพลักษณ์แบบนี้ครับเชื่อว่าแกเป็นคนที่ไม่ฉลาดแต่ว่าโง่ก็เอาให้ชัดเจนไปเลยว่าโง่แล้วกัน การเปลี่ยนตัวผู้นำเนี่ยอย่างน้อยสุดมันก็คนก็จะรู้สึกว่าโอ้อย่างน้อยก็มันคนที่จะแย่กว่าประยุทธ์ยังคงหาไม่ได้ไม่มากแล้วอ่ะมันไม่ไหวแล้วฮะมันอยู่กันไม่ได้แล้วคือตอนนี้สังคมไทยมันเชื่อแล้วว่าถ้านั่งเรือแป๊ะต่อไปนี่ชิบหายกันหมดทั้งประเทศ ไม่รู้หรอกว่าไอ้กัปตันเรือคนต่อไปเนี่ยมันเป็นใครนะแล้วมีความสามารถขนาดไหนแต่ว่าถ้านั่งเรือที่ประยุทธ์ถือพวงมาลัยอยู่เนี่ยไม่รอดตายแน่นอนเจ๊งแน่นอน มีสองปัจจัยจริงๆอ่ะก่อนจะมีโควิดคนมันก็ทนไม่ไหวแล้วคนจำนวนหนึ่งอ่ะมันทนรัฐบาลไม่ไหวแล้วเพราะว่าบริหารมาอย่างไร้ประสิทธิภาพแล้วก็ใช้อำนาจแบบไม่เป็นธรรมนะแต่ว่าพอมันมีสถานการณ์โควิดอ่ะมันก็จะ double เข้าไปอีกแต่คำถามคุณดีคุณถามว่าทำไมคนไทยมันถึงยังทนต่อประยุทธ์ได้อยู่เนี่ยอันดับแรกเลยประยุทธ์มีปืนมีกองทัพมีอำนาจดังนั้นเนี่ยเขาเวลาเข้ามาเนี่ยเขามาด้วยวิธีการยึดอำนาจเนี่ยมันก็แปลว่าเขาก็พร้อมที่จะใช้อำนาจแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งนั่นก็ทำให้ชัดเจนว่าเขามีปืนอันที่สองเนี่ยพอมันมีโควิดเนี่ยมันก็มีปัญหาทางเทคนิคอยู่ว่าคนเนี่ยจริงๆคนมันพร้อมกระแสมันมาแล้วจริงๆเลยกระแสไม่เอาประยุทธ์นี่มันแรงแบบมาจากทั่วสารพัดทิศเนี่ยไอ้โควิดเนี่ยมันเป็นข้อจำกัดทำให้คนลงถนนไม่ได้ทำกิจกรรมไม่ได้รวมถึงว่าจะต้องแก้ไขปัญหาชีวิตตัวเองนั่นก็อีกเรื่องนึงคือชีวิตตัวเองก็ยุ่งยากด้วย <coughs> นะครับอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดก็อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ฮะ มากกว่าเยอะเพราะว่าปีนี้มันเป็นโควิดเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์แบบคือคนพวก ignorant อะไรทั้งหลายนี่ ignore ไม่ไหวแล้วอ่ะมันไม่สามารถบอกได้ว่าการเมืองมันไม่เกี่ยวกับชีวิตอ่ะไม่เกี่ยวกับเรามันชัดไม่จะชัดยังไงละเรื่องที่หนึ่งนะการเมืองมันเกี่ยวกับเราอันที่สองเนี่ยมันมีกลุ่มผู้ที่เคยให้การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เช่นพวกที่เป็นพวกเป่านกหวีดพวกกบสอะไรอย่างน้องเนี่ยที่ยังหลงเหลืออยู่นะคนพวกนี้ก็เรียกว่าได้รับผลกระทบอย่างก็เหมือนประชาชนทั่วไปแหละก็ได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนนะครับดังนั้นคนกลุ่มนี้ก็เดือดเนื้อร้อนใจส่วนหนึ่งก็ออกมาเรียกแหละออกมาคอเอาออกมาตำหนิติเตียนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่ถึงขนาดตำหนิติเตียนแต่ว่าก็ ไม่สามารถที่จะพูดโปรพลเอกประยุทธ์ได้เหมือนก่อนอีกต่อไปดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าคนอย่างโจนูโวอะไรอย่างเงี้ยก็เหลือน้อยลงเต็มทีแล้วจริงๆแล้วพลเอกประยุทธ์ต้องอนุรักษ์คนอย่างโจนูโวเพราะดูอย่างนัดเช็คเนี่ยอย่างนัดเช็คออกมานัดเช็คแบบออกมาสองรอบเท่านั้นเนี่ยเรียบร้อยเลยจมแม่น้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับไปต่อไม่ได้แล้วนะเช็คนี่ยังไปโอ้โหนี่ขนาดนัดเช็คนะเป็นคนที่ คนที่คอยชี้ว่าใครเป็นคนดีคือเขาเป็นภาพแบบนั้นเลยคุณธรรมอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยคนที่โปรประยุทธ์อยู่เนี่ยก็ ไม่ยากมากเลยครับที่จะออก มาพูดว่าการบริหารงานของคุณประยุทธ์เนี่ยบริหารมาถูกต้องแล้วทีนี้เนี่ยมันมีวัฒกรรมว่า มันตอนนี้ในฝั่งนั้นนะเขาก็จะมีวัฒกรรมว่าอย่าเปลี่ยนม้ากลางศึกเขาบอกว่าแม้คือเขายอมรับอยู่เหมือนกันนะว่าสถานการณ์เนี่ยมันแย่มากแต่ว่าการที่เปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ยอาจจะแย่ยิ่งกว่าอันนี้ก็คือชุดคิดของคนกลุ่มนี้ซึ่งพยายามจะอธิบายว่ายังไงก็ต้องเป็นพลเอกประยุทธ์ต่อไปแต่ว่าเขาลืมไปว่าจริงๆแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งของ สถานการณ์ที่ล้มเหลวเพราะว่าเป็นผู้ที่ใช้อำนาจและไม่มีขีดความสามารถในการบริหารจัดการที่แท้จริงคือเป็นคนไม่มีความสามารถต่อสถานการณ์ เมื่อเปรียบเทียบดูอย่างโจไบเดนอย่างเงี้ยพอเขาเปลี่ยนทรัมป์มาเป็นโจไบเดนปุ๊บเขาแก้ลำเลยเขาหมายว่าสถานการณ์เขาพลิกสถานการณ์ได้ทันทีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไอการเปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ยแม่ทัพคนเนี้ยเขาไม่มีความสามารถจะพาคนไทยเนี่ยไปตายกันหมดนะครับดังนั้นต้องเปลี่ยนนะครับเป็นปัจจัยหนึ่งครับ ก็เป็นไปได้หมายความว่ามันก็จะเป็นการลดวาล์วคือประยุทธ์เนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์กลายเป็นสัญลักษณ์ของบุคคล และผู้นำที่มีสติปัญญาคือแกมีภาพลักษณ์แบบนี้ครับคือแกกลายเป็นคนที่คน เชื่อว่าแกเป็นคนที่ไม่ฉลาดแต่ว่าโง่ก็เอาให้ชัดเจนไปเลยว่าโง่แล้วกัน ทีนี้เนี่ย การเปลี่ยนตัวผู้นำเนี่ยอย่างน้อยสุดมันก็คนก็จะรู้สึกว่าโอ้อย่างน้อยก็มันคนที่จะแย่กว่าประยุทธ์เนี่ยคงหาไม่ได้ไม่มากแล้วอะนะครับแล้วไหนๆจะเลือกมาแล้วจะแก้เพราะว่ามันเป็นเรื่องการวิจารณ์คุณประยุทธ์ใช่ไหมเรื่องความสามารถดังนั้นคนที่จะมาแทนที่ก็ควรที่จะเป็นคนที่มีความสามารถเหนือคุณประยุทธ์ไหมแต่ว่าถ้ามาแล้วมันไม่มีความสามารถเนี่ยก็ต่อเลยครับตอนนี้ก็รับลูกกันต่อเลยฮะเป็นลูกโซ่เลยคือทำไมในสถานการณ์แบบนี้ทำไมเราไม่หาผู้นำในภาวะวิกฤตมาครับมันเรื่องอะไรที่เราแบบมาจากการเลือกของกลุ่มที่มีอำนาจเท่านั้นแต่ว่าเราไม่เลือกคนที่แบบ put the right man in the right job เนี่ยก็คาดหวังว่าไม่รู้แหละว่าคือขั้วไหนจะจับพวกขึ้นมาเป็นรัฐบาลนะ แต่ว่าถ้าคุณเอาคนที่ต่ำกว่าประยุทธ์หรือเท่าประยุทธ์มานี่ไม่ได้นะต้องเหนือเลยฮะมันแล้วมันไม่ใช่แค่ตัวบุคคลอะทีมอะแล้วก็แนวทางอะ มันจะต้องแบบคลี่คลายเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้ออกมาให้ได้นะฮะมันไม่ไหวแล้วฮะมันอยู่กันไม่ได้แล้วคือตอนนี้สังคมไทยมันเชื่อแล้วว่าถ้านั่งเรือแป๊ะต่อไปนี่ชิบหายกันหมดทั้งประเทศมันอารมณ์มาประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยไม่รู้หรอกว่าไอ้กัปตันเรือคนต่อไปเนี่ยมันเป็นใครนะและมีความสามารถขนาดไหนแต่ว่าถ้านั่งเรือที่ประยุทธ์ถือพวงมาลัยอยู่เนี่ยไม่รอดตายแน่นอนเจ๊งแน่นอนแล้วก็ไปเสี่ยงกันแต่นี้ถ้ามันได้คนที่คนในสังคมไทยมันเชื่อว่ามีความสามารถเราได้คนที่ถูกต้องมาแม้ว่าวิกฤตคือคนไทยก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่เข้าใจว่ามันมีวิกฤตการณ์มันมีความยุ่งยากนะและประยุทธ์นี้ก็ทำจนเละแล้วตอนนี้มาถึงตัวเลข การแพร่ระบาดขนาดนี้แล้วอะเละเทะขนาดนี้มันก็เป็นเรื่องยากแต่ว่าผมคิดว่าคนให้โอกาสแต่ว่าคุณควรจะเลือกคนที่มันคนมันรู้สึกว่ามันเลือกถูกตัวมานะไม่ใช่เลือกเพราะว่าไอ้คนนี้มีอำนาจอะไรเงี้ยอย่าง คุณคงไม่เลือกเสี่ยหนูว่าเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้คือมันพอๆกันน่ะมันแบบว่าอาจจะดีกว่าหน่อยนึงในความรู้สึกผมนะอาจจะดีกว่าหน่อยนึงแต่ก็ จริงหรือเปล่ามันนี่ก็ยังเขาละแต่ทำไมไม่หาคนที่มันโดดเด่นเลยอ่ะโดดเด่นเลยแล้วก็มั่นใจเลยอ่ะ แยกกันไปก่อนครับเพราะสไตล์แต่ละสไตล์มันไม่เหมือนกันแล้วมันมีกลุ่มก็ถ้าเป็นข่ายขนาดใหญ่ก็จัดการลำบากนะมันจะเกิดความไม่คล่องตัวแต่ว่าเมื่อไปถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะเกิดการหลอมรวมหรือการเชื่อมโยงกันเองในอนาคตไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ นะครับขอให้แต่ละกลุ่มเนี่ยเคลื่อนไหว นะครับไปในเป้าหมายเดียวกัน เท่านั้นแหละต่อให้คุมได้หรือคุมไม่ได้การลงถนนก็ต้องเกิดขึ้นนะการไล่รัฐบาลเนี่ยต้องเกิดขึ้นแน่นอนคนเนี่ยพยายามมากนะถึงขนาดว่าเนี่ยดูสิขับรถประท้วงกันแล้วคือหมายความมันลงถนนไม่ได้มันติดโควิดก็หาหนทางหาวิธีการนี่ล่าสุดแต่เพนกวินเมื่อวานเนี่ยเขาพูดในคลับเฮาส์อ่ะ เขาจะประกาศไอ้เขาเรียกอะไรม็อบ at home แล้วม็อบ from home ม็อบ from home อย่างเงี้ยคือจะจัดม็อบที่บ้านกันแล้วต่างคนบ้านใครบ้านมันกันแล้วคือหาวิธีการนะคือตอนนี้คนมันหาวิธีการที่จะแสดงออกถึงความไม่พอใจจะไล่รัฐบาลจากที่บ้านในโซเชียลมีเดียไม่ต้องพูดถึงนะครับในสื่อในอะไรนี่ถล่มกันเละเทะไปหมดแล้ว ยังหวังได้ผมยังคาดหวังว่าคือผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์จะลงเองไม่ได้หลงในอำนาจและไม่สามารถลงเองได้นะครับต้องมีคนช่วย เอาแกลงนะครับโดยวิธีการใดก็แล้วแต่นะครับถ้าภาษาไม่รู้ก็ต้องถีบลงอ่ะการลงแบบนั้นได้เนี่ยต้องทำให้นั่งร้าน ที่แบบคุณประยุทธ์อยู่เนี่ยคือต้องถอนนั่งร้านลง นะครับไล่นั่งร้านตรงนี้ก็คือพรรคร่วมรัฐบาลนะครับซึ่งผมคิดว่า เมื่อสถานการณ์ทางการเมืองอ่ะมันไปถึงจุดหนึ่งอ่ะพรรคร่วมรัฐบาลอ่ะ โดยธรรมชาติแล้วอ่ะเขาก็จะชิ่งตัว เพราะรู้ว่ามันไม่มีอนาคตแล้วแล้วก็การจะกลายเป็นตราบาป รับผิดไปพร้อมกับพลเอกประยุทธ์ดังนั้นเนี่ย พรรคร่วมรัฐบาลเหล่านี้ก็จะทำการปลีกตัวเองออกจากเรื่องนี้ครับ ผมคิดว่ามันเป็นพัฒนาการที่น่าสนใจนะครับความตื่นตัวทางการเมืองคือด้านหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้คนที่เป็น ignorant อะไรทั้งหลายเนี่ยเขาก็สนใจการเมืองมากขึ้น นะครับแล้วก็นำไปสู่การ เรียนรู้แล้วก็ถกเถียงแล้วก็มีส่วนร่วมทางการเมือง ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ สังคมไทยเนี่ย ก็จะประกอบด้วยคนที่ตื่นตัวทางการเมืองและคนที่สนใจวิเคราะห์เข้าใจโครงสร้างทางการเมืองมากขึ้น นะครับเมื่อประชาชนมีความเข้าใจเหล่านี้มากขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อว่า ภาพ ของนักการเมืองของผู้นำประเทศมันก็จะต้องเปลี่ยนไปครับ จริงๆผมก็ไม่ถักถางผมจริงๆผมไปอยู่ฝ่ายของการเปิดพื้นที่ให้คนกลับใจ เข้ามาเรียนรู้แล้วก็กลับใจมายืนอยู่ในฝ่ายประชาธิปไตยนะครับแต่ว่าการที่มีคนจำนวนหนึ่งยังตามไปถักถางหรือตำหนินั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่คนเหล่านั้นจะจำเป็นจะต้องจ่ายการกลับมุมมองอ่ะมันจุดยืนทางการเมืองไอ้นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งก็น่ายินดีนะครับมันมีค่าใช้จ่ายเนื่องจากว่าคนเหล่านี้ไปมีส่วนร่วมในการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยดังนั้นเนี่ยการถูกตำหนิจึงเป็นเรื่องที่คนเหล่านี้จะต้องรู้ว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องเกิดขึ้นจะไปปฏิเสธไอ้สิ่งนี้เลยก็ไม่ได้แต่ว่าสำหรับคนที่ให้โอกาสอย่างผมผมก็จะไม่ตำหนิละก็คิดว่าอยากจะเปิดโอกาสให้กว้างที่สุดแต่ว่าบางคนก็เขาก็ยังตำหนิอยู่เอาเป็นแบบนี้แล้วกัน